หบทสวสดจุนระชัยปกรณ์ณโมเมพุทธเตชะสารัต,ตนัตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายประเมสุราสิทธิพรมาจะอินทราจะจะตุโรกาคำพีรักกาสมุกทาภูตุงคังคาจะพรมสพมมะ ชัยยะปสิทธิพวัตุเต <c oughs> ชัยยชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาธินาทีชัยยะชัยยะรคะคนละตนละนิใสนิไรใสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยชัยยะคัมพีระโสพี นาเคนทนาคีปีศาสจภูตะการีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยะสิงคีสุาทาธานะมุขชาชัยะชัยะวรุณะมุขสาตาชัยชัยยะจำปาทินาคะกุรคันถก ชัยยชัยยะคันชะคนนตุลงสุกระพุชงสีหะพยกคทีปาชัยยชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนานารีปุณณะสุทินรดี <c oughs> ชัยยชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสาตินสะทาชัยยะชัยยะมังกราตัญญาภวคีชัยยะชัยยะวรุณยยกขีชัยยะชัยยะรักษเสุรพุชะเตชาชัยยะชัยยะพมินทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาสชัย ชัยยชัยยะปัตวิสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรุหรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลูหโกวิลูปักโจันทิมารวิอินโทจะ เวนเตโยจะกุเวโลวะรุโนปิจักอคคิวาโยจปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตโกอัฐอัฐา,าระสะมหาเทวาสิทธิตาปัะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยราโมภวตุเต ชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโรจะชัยยะกัง <c oughs> เอเตนะชัยยะเตชนะชัยยสุถีภวตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชัยยะมังครังชัยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารสสะจะปาปิมโตปราชยโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชายตัยยะตถาพรมามหมคณาเมหิสิโนชัยโยปิพุทธสสริมโตอยังมารัสสะจปาปิมตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณา,ามเมหิสิโนชัยโยพุทธสสริมโตอายัง มารัตสัจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนามเมหสีโนชโย,ยปิพุทธสสริมโตอยังมารัตสัจปาปิมัโตปรตาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปนัคนา,นามเมหสีโน ชัยโยปิพุทธสสริมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยะตถานาคคณามเมหสีโน <c oughs> ชัยโยปิพุทธสสริมโตอยังมารสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปรโมทิตาชัยตถาสพพัมมะคนามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสักกยานังนันทิวันโนวันณน,นเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคาเรอป,ปราชิตตปะ ลังเกสีเสปะทวิโมกคเลอภิเสเกสัพผู้ทานังอับคับประตูปโมทติสุนักขตังสุมังขะรังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมมโหโตจะสุยิถาธรรมะจาริสุปะทักขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทักขินังปทักขินังมนกกรมังปณิทิเตปทักขินีปทักขินานิกะตตวานะรพันตัดเถปทักขินีเตอัฏสัสทาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาชนอโลคาสุกิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโป ตโตเยเทวาอัศมิงฐานอธิคตาอีทายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพทารักขันตุสภาสตานังรักขันตุชินะสาสนังยากากิปันนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเรปวสันตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวารตุจะสมพทากายาสุขังกิตะสุขังอารหันตุยะถารหัง <c oughs> เจ็บ,บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพักวาสาวะทิยังวิหรติ เชตวเนะนากะปินทิกันสะอารามีตัตตะโขภะควาพิกุอามันเตสิพิกขโวติพระทันเตติเตพิกุภะควาตวปะจะโสสูงภะควาเอตะทะโวโจอุปาทาวาภิกขวเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรม,มทิตตาธรรม,มนิยามตาสัเพสังขาราอนิจาติตั้งตถาคตโออภิสัมพุชมติอภิสมติอภิสัมพุสนิตวาอภิสมตวา,อ,ตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกรโรติ สเภสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกข,ขาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชมติอภิสเมติ อภิสัมพุชนิต,ตวาอภิเสมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกรโรติสเพสังขาราทุกขาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังถาตาวสาธาตุ ธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมะอนัตตาติตั้งตถาคตโออภิสัมพุธมติอภพิสมติอภิสัมพุธนิตวาอภพิสมตวา,อ,ตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติกัปตะเปติวิวรติวิพาชติอุตานีกรโรติ <c oughs> สัพเพธรรมาอนัตตาติอินทมาวูจภะควาอัตตะมนาเตภิกขุภะควโตภาสีตังอภินันทูนติแปดบทสวดพัทเทกะรัตนคาถาอติตะนานวะคามียะ นับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปัตตันจะอนาคตตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปัตนั้นจะโยธรรมังตถา,ถาวิปัสสติอสังหิลงอสังกุมปังตังวิธามะนุพรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้น <c oughs> อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คอนแคนเราควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเช ว่าจิบมาตปังโกชัญญามรณนางสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหินะนะหิโนสังขรันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะตมะตันทิตังตังเวภกเทกะรกตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงดาตีเดียวก็น่าชม <c oughs> เบทสวดธรรมะสังเวกขปัญจเวขกขณะสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปรำนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ยาก เกิดขึ้นแล้วแฉกเก็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น <c oughs> ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณง ความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ <c oughs> ชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรนังมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอะยังกายอยู่อคีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะเวียน,นขครั้นปัสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอที่เสสติจะนอนทับ ปะทวิงซึ่งแผ่นดินตะริงขรังอิวะปะดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะรรม,มิโน <c oughs> มี <c oughs> <c oughs> มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติหังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป <c oughs> เตสังบูปะสมูสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังหารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตามรันติจสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันณทิเมอัตฐสังชยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ,บทสวดเมตตายัางกิงกิยังกิงกิกุสรังกัมมังสเพหิพาเตหิกัตังบ,บุยังนนอนุโมทันตุสุนันตุปโปรโตเยเทเว,วาอัสมิงฐานเนอธิคตาอีทายุก,กาสะทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปะมุจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจฉันตุสภเยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจฉันตุสเภายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจฉันตุสเภปิสาสเภยขาสภเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจฉันตุ สัพเพอาจาริยิวปัจ,จมะยะสุขิตาโหตุทุกขาปโมจันตุสัพเพนักขาสุขิตาโหตุทุกขาปโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปโมจันตุสัพเพสามตินังสมิชันสมมิชันตุโว สิบเอดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพโธิสตัตว์าคันติมายะอิติภควานะโมพธทสัตว์านะโโวคันติมายะอิติภควานะโมพโธทสตัตว์อาคันติมายะอิติภควา <c oughs> สิบสองบทสวปดปต ติธานคา,าถายาเทวาสันติวิหาระวะสิวรายาเทวาสันติวิหารวาชินีปูเปวเรโพธิมเรตหิงตหิงตาธรรมะธานีนภวันตูปูชิตาโสทิงเกเรนเตทะวิหาระมะทะเรเอราจมัชมานาวกาจะพิกวู สารามิกาธานะปฏิอุปาสกาข้ามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัปานภูตาสุขิตาภวาตุเตชราผู้ชาเยปิจะอัถสัมภวาสังเถท,ทชาตาอัทวุปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเปปิทุขสสะกรน สังฆยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะบุคคราสังโคโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเฮรักตุสธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปาปุกเนยามะธรรมเมอริยะประเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิ าริโนพุทธสาสนังธรรมมาทารังปะวชะันตตกาเรเทวูปะวะสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิมาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสพัพพทา สิบสามบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจะนี้ทุกขาพระยปตาจะนีพยาโสกปตาจจนีโสกกาโอตุสเพปิปาริโนเอตาวตาจจอเมหิสัมภ ตังบุยยะสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปต,ติปต,ติสิทธิยาทานังทะทันตุสะทายะขีลังรักขกตุสัพพาภาวนาพีรตาโหตุคันชันตุทเทว,วตาคตาสิบสีบทสวดสุมัง ขะระคาถาสุมังคะระคาถาโหตุสพังสุมังครังรักขันตุสพเทวตาสพพัพพภธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสพังสุมังครังรักขันตุสพเทวตาสภธรรมานุภาเวนะโสทีโหต Language ุ Song <ด to S 2> นิรันตรัง โหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสพะเทวตาสภะสังคานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง 15. บทสวดเก้าจบสเพพุทธาพระป,ปัตตาปัจีกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชเนะรักขังผันธามิสัภพโส สัพเพพุทธาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสาาัสพพโสสพเพุทธาพระปัตตาปัจีการันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสาาัสพพโสสพเพุทธาพระปัตตาปั anyway. <Quiz S 2> จีการันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโส <days> สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตชีนะ รักขังผันธามิสัพส <c oughs> ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนุนี้ข้าพระเจ้าขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิจพระบรมราชินีนาะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสดสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสับสริมงคลแก่ข้าพระเจ้าให้แขวคาดปลอดภัยจากทุกสูขลโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแรงได้ได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลำนงอยู่ในความงีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลภาพปิตาย,ยอดเสรียีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมุเรศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการ Ten, satu, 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 satu.